คือรถมันจะไม่เวอร์ มันจะไม่มีการแบบว่าแบบเบรก boost ทีแบบพุ่งไปดาวอังคารเลย คือจะไม่อย่างนั้น คือรถทุกคันจะเป็นแบบสมดุล จะใช้เงินแดงในการซื้อ อ่ะสมมติว่าคันเนี้ย4 ล้าน ผมขับ ผมเดินเข้าไปใช่ไหมเจอ NPC ยืนอยู่ เฮ้ย กูเจอจุด ผมก็ไปกลับไปหยิบที่เลเบลเงินแดง4 ล้าน กดแลกตรงนี้ พอแลกตรงนี้เสร็จปุ๊บ จุดจะเด้งไปอยู่ที่อื่นต่อ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเออผมก็เป็นผู้เล่นมานานเนาะ ผมเป็นผู้เล่นมาประมาณ4 ปี 5 ปี FiveM ผมก็เล่นมาเป็นหมื่นชั่วโมงแล้วอะผมก็ อะไรที่ผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมันเปื่อยอะไรพวกเนี้ยผมก็คุยกับพี่ๆ dev ก็แก้กัน ถือว่าอยู่ในเครือเดียวกับพี่คิงใช่ไหมครับ อ่ะ รถแพงไหม จับต้องได้แน่นอน ฟาร์มง่ายครับคนดู แบบนี้จะเป็นแบบที่มันฟาร์มง่าย แต่ผมเอาหัวประกัน ยังไงก็ไม่เฟ้อ อ่ะลองล้อใหม่มีหมดทุกอย่าง อ่ะผมลองแต่งแบบมั่วๆก่อนแล้วกันนะคนดูอ่ะแต่งแบบธรรมดาก่อนแล้วกันใครเป็นหัวหน้าสภาไม่ใช่ครับไม่ใช่รอเซอร์ไพรส์ดีกว่าคนดู ถูกใจพวกเองแน่นอนอ่ะไม่ต้องห่วง ผมเองผมก็เป็นผู้เล่นผมก็ช่วยพี่ๆเขาดูหมดทุกอย่างอะแหละ อ่ะไปแต่งเขาละพอละแต่งอะไรเยอะคันนี้รถร้านค้า เดี๋ยวผมไปขับให้ดู อ่ะสมมติว่าคันนี้ผมจะ fix มันไว้สัก อยากให้มันวิ่งสัก200 240 245อะไรประมาณนี้ คือรถมันจะไม่เวอร์ มันจะไม่มีการแบบว่าแบบเบรก boost ทีแบบพุ่งไปดาวอังคารเลย คือจะไม่อย่างนั้น คือรถทุกคันจะเป็นแบบสมดุล อ่ะขับไปดูผมอยากให้ทุกคนแบบเออสังเกตที่แบบภาพเมืองอะไรเงี้ย มันจะแบบสดใสไม่ติดเหลือง คือภาพมันจะแบบสบายตาผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบแบบเนี้ย เพราะว่าเนี้ยผมก็นั่งเกี่ยมานานอยู่ อ่ะดูที่ความเร็วรถมันจะไม่เวอร์ มันจะไม่มีคันไหนเวอร์สักคันเลย จะมีรถที่แบบว่า เอ้ย แบบหายากๆด้วยแบบไม่ได้มีขายในร้านค้า แต่ว่าแบบเออถ้าทุกคนไปหาเจออะไรเงี้ย ก็จะแบบไหนขอดูหมึกปรับ ขอแค่ไม่ bug ไม่มี bug รถไม่มีหมุน ไม่มีอะไรทั้งนั้น อันเนี้ย GTB ลอง R2 ไหม ทุกคนแบบว่า ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนมาเล่นอ่ะ มันก็จะต้องไต่ระดับก่อนถูกปะมันก็ต้องแบบเอ้ยเริ่มจากรถสปอร์ตก่อนถึงจะไปซุปเปอร์คาร์ถึงจะไปรถกาชา ถึงจะรถพรมแดงอะไรพวกเนี้ยอ่ะอันนี้ผมจะลองขับ GTB ทุกคนดูก่อนว่ามันใช้ได้จริง รถร้านค้าใช้ได้จริง
ขอบอขอจ่ามะนาวนะ
โหไว้ก่อน อ่ะเบรก boost อ่ะลองเบรก boost ให้ดู อ่ะอันนี้เบรก boost คือมันจะไม่มีรถที่มันแบบเวอร์จนแบบเอ้ยไอ้เหี้ยไล่ก็ไล่ไม่ทันตำรวจก็ตามไม่ทันไม่มีแน่นอน เป็นเมือง roleplay ของ STARCOMMU ครับพี่พีเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อ่ะอันนี้คือ GTB อยากลองเลยอีก รถตำรวจใกล้เสร็จแล้วรถตำรวจไปสั่งทำไว้อยู่ ลอง อาร์ม2ไหม อาร์ม2ก็อาจจะราคาได้แบบ400,000 500,000อะไรเงี้ยแบบฟาร์มแป๊บเดียวได้เลย
พวกกูจ่ามะนาวเจอดูได้สตาร์คอมมู
vision ไม่มี <laughs> ไว้ก่อนลองไปเขาของเขาตั้มซ่าของมากครับ อ่ะเดี๋ยวงั้นเอางี้เดี๋ยวลองรถที่แบบว่าทุกคนแบบฟาร์มแบบสัก 4-5 วันแล้วแบบ ได้เอามาใช้หนีตำรวจดีกว่าลองไหม แต่ผมอยากรู้ว่าอันนี้ถามจากหัวใจจริงๆนะผมอยากรู้ว่าทุกคนแบบรู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้นไหมหรือว่าภาพเดิมๆมันดีกว่า สวยแบบสวยเลยใช่ไหมสวยจริงๆเลยใช่ไหม ReShade ผมไม่ใช้ตัวคอมผมไม่เคยใช้ ReShade เลยเพราะทุกคนเคยเห็นว่าผมใช้แล้วผมจะ cast บ่อยๆเคยเห็นปะอันนี้คือภาพเดิมๆที่ทุกคนเข้าเมืองมาจะเป็นแบบนี้ทุกคนเลย เฮ้ย UI นี้เอามาวางไว้เฉยครับ UI ยังไม่เสร็จครับทุกคนไม่ต้องดูอ๋อเหี้ยกูกดผิดทุกคนไม่ต้องดู UI เลยครับ UI ไม่ใช่อันนี้ UI ไม่ใช่อันนี้ครับ อ่ะผมจะแต่งไปก่อนแล้วกันคนดูเพราะว่าอยากให้ทุกคนดูแบบประสิทธิภาพในการขับของมันมากกว่าเดี๋ยวผมแต่งมาก่อนแล้วกัน แต่ว่าอันเนี้ยที่สำคัญ มีแต่งเบาะด้านในด้วยเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะผมแต่งมาก่อนแล้วกันอันเนี้ย อาร์มสองมันของแต่งมันเยอะ อ่ะเมื่อกี้เราแต่งเต็มมาใช่ไหม มาเดี๋ยวขับ R2 ให้ดู R2 รถแม่ง อย่างเฟี้ยวอะ ไม่อยากทิ้งให้มันแบบรถมอสมีครับ เมื่อกี้เราลองขับ GTB นะวิ่งเท่าไหร่อะลองดู R2 ใช้ได้ไหมแบบนี้ใช้ได้จริง รถขับดูไม่เวอร์ภาพไม่วาร์ปแน่นอน อ่ะดูเลี้ยว ผมนั่งจูนกับมือทุกคันกับเดฟ เอางี้คือเรื่องโปรอ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนสนใจเรื่องตรงนั้นคือคอมมูอ่ะ จ่าย100ปุ๊บอาวุธมีเลย roleplay มันต่างกันมึงโดนจับทีหนึ่งมึงก็รู้เรื่องแล้ว กันโปรมีไหมมันมีแน่ๆอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง มี tier รถบอกไหมมีครับมี เดี๋ยวลองไปขับในเมืองให้ดู อ่ะอันนี้คือ R32 ที่มีขายในร้านค้า
ผู้อำนวยการหมอขอหมอเก็ตนะ
อ่ะผมลองเบรกบูทให้ดู จูนมาเป๊ะทุกคันจริงๆนะคนดูผมลองแบบมานั่งขับแบบเทียบรถตำรวจเทียบนู่นเทียบนี่เทียบนั่นคือแบบ สนุกอะสนุกแน่นอนอะไม่มีเวอร์ไม่มีคันไหนที่แบบว่าแบบเอ้ยแบบหนีรอดแบบร้อยชัวร์ๆกด W อย่างเดียวไม่มี อ่ะแท็กใช่ไหมอ่ะได้ รถ mod เดี๋ยวขอโชว์วันที่เซิร์ฟเปิดทีเดียวเลยดีกว่าคนดู ไม่มีรถแบบกระดาษแน่นอน อ่ะแล้วก็ในส่วนเรื่องผมยังพูดไม่หมดนะครับเดี๋ยวอ่ะแท็กใช่ไหม อ่ะ นี่แท็กผมจะให้ทุกคนดูนี่อย่างหนึ่งอ่ะปกติแท็กอ่ะมันแต่งภายในไม่ได้ถูกไหมเฮ้ยใครโป๊กวะแป๊บนึงนะ อ่ะโอเคเรื่องนี้ spoil ได้ อ่ะคนดูผมอันนี้พูดตรงนี้ก่อนแล้วกันแท็กเนี่ยคนดูปกติมันแต่งภายในไม่ได้ถูกปะนี่ แต่งเบาะได้อันนี้อ๋อที่กูกดผิด เห็นไหม เลือกสีภายในได้ อ่ะรู้ผมเลือกสีแดงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมแต่งให้ดูอ่ะซ้อมเดี๋ยวไปผมไม่ลืม อ่ะให้ลองแต่งแท็กให้ดู ทุกคนอยากรู้ไหมว่าแท็กอ่ะจะได้มาไงแท็กก็เป็นรถใช้เงินในเกมซื้อนะ แต่อยากรู้ไหมว่าได้มายังไงอันเนี้ยผมเป็นคนคิดขึ้นมาเอง แม่งเฟี้ยวแน่นอน มันน่าแต่งเต็มเลยใช่ไหมอันนี้น่าเต็มอยู่แล้วโอเค เฮ้อไม่ใช่อ่ะผมให้ดูก่อนว่าแบบเนี้ย ดีขนาดเนี้ยและขายยังไงเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอ่ะอันนี้คือแท็กนะทุกคนดู ไม่มีการบอกว่าเบรก boost แรงๆไม่มีนะเบรก boost ขึ้นปกติ อันนี้เบรกติดไม่แรง อ่ะทุกคนอยากรู้ไหมว่าแบบเนี้ยได้มายังไง สมมติถ้าอยู่ในเซิร์ฟแล้ว อ่ะดูไว้เลย เลี้ยวแบบเนี้ยแท็กเลี้ยวแบบเนี้ย แท็กแบบนี้นะครับแท็กจะไม่มีขายใน car dealer ก็คือในร้านขายรถอะมันจะไม่มี ในกาชาไม่มี ใช้เงินนอกซื้อไม่ได้แต่ว่าทุกๆคนจะต้องไปหาตาม map มันจะเป็นจุด ที่ซ่อนอยู่ และใช้เงินแดงในการซื้อ อย่างเช่นสมมุติว่าผมซ่อนไว้ตรงนี้สมมตินะ สมมุติว่าอ่ะผมซ่อนไว้ ตรงไหนดี กูซ่อนไว้ไหนดีอ่ะสมมติผมซ่อนไว้ในเนี้ยอ่ะ สมมติผมขับมาปึ้ง มันจะมีตัว NPC อ่ะยืนอยู่ ปึ๊บ แล้วพออ่ะซื้อจะใช้เงินแดงในการซื้ออ่ะสมมติว่าคันเนี้ย4 ล้านผมขับผมเดินเข้าไปใช่ไหมเจอ NPC ยืนอยู่ เฮ้ยกูเจอจุด ผมก็ไปกลับไปหยิบที่เลเบลเงินแดง4 ล้าน กดแลกตรงนี้พอแลกตรงนี้เสร็จปุ๊บ จุดจะเด้งไปอยู่ที่อื่นต่อ สมมติผมจำกัดขายไว้ว่าแท็กเนี้ยรอบเนี้ย ขาย20 คันพอจุดทุกคนเจอครบ20 จุดแล้ว ก็จะหายไปพักหนึ่งแล้วก็จะมีคันอื่นเข้ามาแทน ประมาณนั้นครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยผมมีแล้วผมก็เอ้ยขายจุดซื้อแท็กเงินแดงอะไรพวกนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนั้นอันนี้แท็กจะใช้เงินแดงซื้อ ขายยาทุกคนมันจะไม่น่าเบื่อเพราะผมมั่นใจผมจะทำให้การขายยาเนี่ยมันเป็นเหมือนการแบบแลกเงินเขียวมาง่ายๆเลย แท็กขับในเมืองแบบ บ้าๆเนี่ยผมพูดเลย แล้วก็ตามที่ผมเคย spoil ไว้ว่ารถกาชาไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนกาชารุ่น1รุ่น7รุ่น8รุ่น9ดี ทั้งหมด ไม่ต้องห่วงเปิดไม่เกินวันที่20ครับออตี้สวัสดีครับน้องชาย เซิร์ฟมันเกือบเกือบเสร็จแล้วมันเกือบเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกคันหนึ่ง รถเงินแดงเหมือนกัน เนี่ยรถเนี้ยดีขนาดเนี้ย ใช้เงินแดงซื้อนะ อันนี้ยังไม่แต่งนะเนี่ย รถเงินแดงเหมือนกัน รวมนายกหรือเปล่าหมายถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยรถมอดบึ้มบึ้ม เสียง mod จะใส่ได้แต่ว่าเดี๋ยวทางเซิร์ฟมีลดเสียงให้มันเท่าๆกับเสียงรถในเกมให้ คือเสียงเท่ได้แต่เสียงไม่รบกวนคนอื่นแน่นอน
เงินเอ็มละเท่าไหร่ครับ
เอ้ยไม่มีครับน้องมาซื้อโอซง OC อะไรกัน อ่ะเดี๋ยวแต่งให้ดูแต่งแบบเบาๆให้ดูแล้วกัน อ่ะใส่เทอร์โบ ใส่สปอยเลอร์สักอันหนึ่งแล้วกัน แต่การแต่งในเซิร์ฟนี้นะครับ ของแต่งทุกอย่างจะมีผลกับการขับอย่างเช่นใส่สปอยเลอร์ที่เป็นคาร์บอนรถจะแรงแต่รถจะเบาใส่สปอยเลอร์ที่ใหญ่รถจะเกาะถนนแต่รถคือแบบ มีค่าพวกฟิสิกส์อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวด้วย ฟาร์มยากไหมไม่ยากครับ ไม่ยาก มีทั้ง auto farm ทั้งฟาร์มธรรมดา เดี๋ยวเป็นยังไงรอดูแต่ระบบ economy อะไรพวกนี้คิดมาหมดแล้วนะครับคิดมาหมดแล้วเฟี้ยวแน่นอน มีอะไรทำอีกเยอะมันมีหลายอย่างกูคันปากกูอยากพูดมากแต่เขาไม่ให้พูดไอ้เหี้ย กูอยากบอกหลายอย่างมากๆเลยอ่ะลองแต่งคราวนี้ก่อนแล้วกันใส่สปอยเลอร์อย่างเดียว กับแต่งเต็ม รถเงินแดงอันนี้คนดู หนีตำรวจยังไงก็รอดกูพูดจริงๆนะ ใครเป็นสายฟรีจะไม่เติม ก็อยู่ได้อะจริงๆมีงานร้านไหมมีครับ มันจะเป็นเหมือนเซิร์ฟที่ทุกคนเคยเห็นมาเนี่ยแหละ แก๊งตีกันคอนเทนต์ประชาชนก็มีงัดร้านจกปูนงัดบ้านอะไรมีหมดครับมีหมด ใครเป็นสภาสำคัญ ผมใบ้ให้ฟังว่าเป็นผู้ใหญ่ ดีกว่า อ่ะทุกคนกลัวเอางี้ดีกว่า อาวุธขึ้นยากไหมไม่ยากครับไม่ยากใครมีแก๊งเตรียมแก๊งเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะพูดนะครับก็ คือจริงๆเรื่องเนี้ย เด็กๆในกากินังอะ รู้กันมาประมาณสัก2 อาทิตย์ได้ละ รู้กันมาประมาณ2 อาทิตย์ได้ละผมก็ไปพูดกับพวกมันตรงๆว่า คือยังไงตัวผมก็ต้องมาทำที่นี่อ่ะ ยังไงตัวผมก็ต้องมาทำที่นี่ผมก็บอกว่าผมไม่บังคับนะใครที่จะไปไม่ไปอะไรเงี้ย จะเอาของตรงเนี้ยเอาไว้เล่นเหมือนเดิมได้กูแบบไม่ได้ขายหรือว่าไม่ได้อะไร แต่ก็น้องๆ 99% แล้วกัน 99% ก็ มากับเราหมดนะครับ แล้วก็ผมจะเล่นกับ ฮิโรชิเป็น story สุดท้ายแหละ แล้วก็การเล่นอ่ะจะเปลี่ยนไปเป็นวันพุธแทนเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ฟ้าจะออกสล็อต MD เข้าฮิโรชิมาด้วย ก็อยากเล่นให้มันเต็มที่สนุกสนุก ส่วนใครที่เป็นมีแก๊งอยู่หรือว่าเป็นคนผู้เล่น FiveM อะไรพวกนี้ก็ผมจะบอกว่าผมไม่ได้มีเมนูนายกหรือว่าอะไรทางนั้นนะครับไม่มี อันเนี้ยคือแค่
เซิร์ฟน่าเล่นมากเลยครับ
เซิร์ฟมันยังไม่เปิด
เล่นด้วยได้ไหมครับ
มาดิม่วง ทุกอย่างผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมก็เป็นผู้เล่นมานานเนาะผมเป็นผู้เล่นมาประมาณ4 ปี 5 ปี FiveM ผมก็เล่นมาเป็นหมื่นชั่วโมงแล้วอะผมก็ อะไรที่ผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมันเปื่อยอะไรพวกเนี้ยผมก็คุยกับพี่ๆ dev ก็แก้กัน แทบหมดเลย ส่วนที่ดาวอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีน้องๆคนไหนอยากทำต่อผมก็ให้ชื่อกังนังไปทำได้ของเกาะเป็นหมื่น 20,000 ตัวให้ได้หมดเลย กับฮิโรชิก็จะเป็น story สุดท้ายนะครับสำหรับพวกเราที่ดาว ก็ผมก็บอกฟ้าแล้วว่าแบบจะเล่นกันแบบให้สนุกสนุกเต็มที่เลย100 ใบ ผมก็เตรียมของไว้เล่นกับมันเยอะอะ คือผม spoil อะไรไปมากกว่านี้ไม่ค่อยได้คนดูแต่ผมขอให้มั่นใจในตัวผมแล้วกันผมเป็นผู้เล่นมานานคนดูผม เป็นคนใส่ใจรายละเอียดอยู่แล้วนะครับขอให้เชื่อใจกัน แล้วก็เดี๋ยวพอวันไหนที่เซิร์ฟนี้เปิดนะครับผมก็จะกลับมา stream แบบเต็มตัวเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้องช่วยพี่ๆ dev ในการจัดการอะไรหลายๆอย่างคืออย่างสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นการวางจุดไอ้รถเนี้ยไอ้รถเงินแดงเนี่ยซึ่งผมไม่สามารถดูเขาได้ ผมอาจจะมา stream อยู่ดาวก่อนประมาณสัก 4-5 วันสุดท้ายอะไรเงี้ยพอทุกอย่างเสร็จปุ๊บพอย้ายมาอยู่นี่ผมก็จะเป็นผู้เล่นแบบเต็มตัวแล้ว แต่น้อยเรื่องภาพเรื่องอะไรผมก็รับประกันว่ามัน ผมพยายามเกลี่ยให้มันแบบเป็นกลางเป็นแบบกลางๆที่สุดแล้วอะไอ้เหี้ยแบบว่าคือภาพ GTA ปกติมันติดเหลืองใช่ไหมมันแบบเหลืองๆแบบแสบๆตาผมก็แบบพยายามแบบดึงมาให้เป็นโทนแบบโทนเย็นอะไรเงี้ย รอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ผมพูดเหมือนกันว่าผมก็ไม่ชอบไอ้ตีบวกอะ ใครมีแก๊งก็เตรียมแก๊งไว้เลยครับ หนึ่งในเมืองนี้มีกากินังแน่นอน แล้วก็เด็กๆผม 99% ที่อยู่ชุดดาวก็ จะมาลงที่นี่ด้วย นั่นแหละคือตอนนั้นผมก็อึดอัดไว้คนดูที่ผมแบบบอกคนดูไม่ได้คือคนดูอาจจะมองว่าผมแม่งแบบ เหลวไหลอะไรเงี้ยแต่ผม มันพูดไม่ได้ไงคือเขายังไม่อยากให้พูดว่ามันแบบกำลังทำเมืองอยู่ทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยวันเนี้ยกู เอาภูเขาออกจากอกละสบายละ คือผมก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบผมไม่ได้ออกไปไหนเลยผมไม่ได้ออกมาเจอเพื่อนมาเป็นเดือน2 เดือนถามพี่เบิร์ดได้เลย ทำเนี่ยทุกวี่ทุกวันอะ สคริปต์อาวุธเฟี้ยวแน่นอนรับประกันไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจมันนะคนดูไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้ ลองสังเกตอะไรดูสังเกตนู่นนี่นั่นดูแล้วกัน ให้ดูแค่นั้นละ
Hey, wake up. Hey, wake up.
อ่ะทุกคน ได้ spoil มาเพิ่มแล้วทุกคนอยากเห็นไหมว่าถ้าทุกคนเข้ามา pre-register ไว้จะได้ skin อะไรอยากเห็นไหม ไอ้เหี้ยมันสวยมากกูพูดจริงนะว่ามันโคตรสวยเลย อยากเห็นไหม
Hey, wake up.
อันเนี้ย จะแจกไปกับ Battle Pass ฟรีๆเลย เป็นเมืองแยกเลยครับแต่ว่าเป็นเมืองของ Star Community ครับพี่ PK เอามา แป๊บนึงปากหลามมีไหนวะกูมีปากหลามไหมเนี่ย โอเค อ่ะ อันเนี้ยคือปากหลามปกติมันท่าควักไม่ได้เป็นอย่างนี้นะนี่กูเอามาปั่นๆกันเล่นกับพวกพี่ๆ dev เขา อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน skin ให้ดู นี่ ถ้าทุกคน เข้ามา pre-register ไว้นะครับถ้าทุกคนมีปากฉลามแล้ว skin นี้จะเป็นของคุณ ไม่ซ้ำกันที่ไหนแน่นอนเพราะว่าสั่งปั้นมา และไม่ได้มีแค่ ปากฉลาม มีมากกว่านี้ มีมากกว่านี้ เห็นปะมีน้องชิบะอยู่ เฮ้ย เฮ้ยผู้ใหญ่มาสวัสดีครับพี่ต้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับกลางคืนก็เรืองแสงสวยๆเลย นี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ รอดิ skin มันไม่ได้มีแค่นี้ถูกปะล่ะ Star Commu ทำมากี่เซตแล้วดูดิ คนปั้น skin โหดครับคนปั้น skin โหด นานคุณตำรวจชื่อดังมาสวัสดีครับแครอทสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ Star Roleplay Community จะ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยครับ ใส่จิตวิญญาณผู้เล่นลงไป เยอะมากๆอยากให้ทุกคนสนุกกับที่นี่และอยากให้เป็นที่สุดท้ายของหลายๆคนที่จะให้ทุกคนแบบมั่นใจแล้วมาลงหลักปักฐานนะครับ ทีม Star Commu มั่นใจตั้งใจมากๆและมั่นใจว่าจะออกมา ดี ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ส่วนก็อย่างที่บอกกับฮิโรชิก็เดี๋ยวรอดูเปลี่ยนไปเป็นวันพุธแทนนะครับเพราะว่าต้องรอ cooldown ไฟฟ้าออกจาก MD ก่อนก็อยากให้มันได้มาเล่นด้วย ดูตั้งค่าผมเหมือนเดิมนะครับคนดูที่ภาพมันสวยมันเป็นที่เมือง มันเป็นที่เมืองอะ ภาพผมเหมือนเดิมเลยผมไม่ได้เปลี่ยนเลยเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง เนี่ยเห็นปะ ผมปรับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย เห็นปะ แต่อยากให้ทุกคนสังเกตที่รายละเอียด texture พวกนี้มันชัด ถือว่าอยู่ในเครือเดียวกับพี่คิงใช่ไหมครับอ่ะ ทุกคนดูนี้ดีกว่า อยู่ไหนวะ ให้ดู MV เมืองแล้วกัน เผื่อใครมาไม่ทันเมื่อกี้อ่ะ ดูฉากจบไปอ่ะ เห็นไหมเห็นใครไหม ได้เห็นสภาใต้ในเมืองนี้แน่นอนครับผมสมัครวลิตรอเลยใคร เห็นไหม เห็นไหม <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ต้าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สภารุ่นใหญ่แน่นอนคนดูสนุกกับที่นี่แน่นอนครับผมรับประกัน ก็ฝากไว้เป็นเซิร์ฟทางเลือกแล้วกันนะครับทุกคน ตั้งใจตั้งใจตั้งใจกันมากๆ สภาโดได้อ่ะได้ไหมครับสภาโดอ่ะ สภาโดได้ไหมครับทุกคน โอ้โห
Baby, you don't know worry, that's okay. แค่เธอ Welcome to STARCOMMUROLEPLAY.
ไม่ได้บอกสภาโดไว้ก่อนอ่ะ เอามาเราไปช่วยเด็กๆ SMD ซ้อมดีกว่าคนดูเราเลทกันมามากแล้ว ถือว่าวันนี้ผม